สวัสดีครับ มาพบกับช่องยุทธหนองไผ่ไก่บ้านอุบลกันอีกครั้งนะครับ หลังจากที่เราไม่ได้ ทำคลิปมานานนะครับ เพราะว่าเราติดธุระนะครับ วันนี้เราจะพามา ชมลูกไก่บ้านนะครับ ถ้าใคร เข้ามารับชมคลิปนี้แล้วนะครับ อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะครับ ช่วย กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามคลิปของเราด้วยนะครับ แล้วก็ดูให้จบนะครับ วันนี้เราจะพามาดูลูกไก่นะครับว่า พอมีไหมนะครับ ลูกไก่เราช่วงนี้หน้าฝนนะครับ ว่ายังพอมีไหมนะครับ ไก่หน้าฝนนี่จะไข่ ลดลงเยอะนะครับนี่ครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น7วัน7วันนะครับนี่ครับ แข็งแรงดีนะครับ เราจะจัดส่งพรุ่งนี้นะครับ เราจะจัดส่งที่อายุ7 ถึง 9วันนะครับ รุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้ตัวละ30 บาทนะครับ นี่ครับ มี100 กว่าตัวครับรุ่นนี้ครับ เราเอาไว้ข้างในบ้านนะครับ หน้าฝนนะครับ ในห้องครับนี่ครับ เอาไว้ข้างนอกไม่ได้นะครับศัตรูเยอะนะครับ มันเคยมาพัง กรงเรานะครับ ไก่เราหมดเลยนะครับ วันเดียวครับ มาเป็น เกือบ10ตัวนะครับหมานะครับ แล้วก็รุ่นนี้อายุ รุ่นนี้ประมาณ 4 ถึง 5วันนะครับ เราจะส่งวันพุธนะครับ เราจะส่งอีก3วันเราจะส่งนะครับ เราจะทำวัคซีนวันนี้นะครับ แล้วก็มีอินนะครับ นี่ครับ รุ่นนี้ก็มี100 กว่าตัวนะครับรุ่นนี้ครับ วันกรงละ50-60ตัวนะครับนี่ครับ แล้วก็มารุ่นนี้นะครับ รุ่น2-3 สัปดาห์นะครับนี่ครับ ตัวนี้เราจะจัดส่งวันนี้นะครับ65ตัวนะครับ ส่งไปจังหวัดพะเยานะครับ แข็งแรงนะครับนี่ครับ ตัวอ้วนท้วนสมบูรณ์ดีนะครับ นี่ครับ แข็งแรงดีนะครับ ไก่ไม่เป็นหวัดไม่เป็นอะไรนะครับตาไม่บวมนะครับ เราจะคัดเลือกให้นะครับ ก่อนส่งทุกตัวนะครับ เราจะตรวจสภาพ ก่อนส่งไปทุกตัวนะครับ ว่าไก่เราแข็งแรงดีไหมนะครับนี่ครับ ส่วนทางนั้นเป็นไก่ไข่นะครับ วันนี้พาไปดูไก่บ้านก่อนนะครับ แล้วก็จะมีอีกชุดหนึ่งนะครับ นะครับ ชุดนี้จะรวมอยู่กับไก่ไข่สายพันธุ์แท้นะครับ เป็นไก่บ้านนะครับ รุ่น 1 เดือนเศษนะครับ ชุดนี้ครับ แข็งแรงดีนะครับ ตัวสีแดงจะเป็น นะครับ ไก่ไข่สายพันธุ์แท้นะครับ พวกนี้จะเป็นไก่บ้านนะครับนะครับ ชุดนี้ประมาณ 30 ตัวครับ ลูกไก่เราก็พอมีนะครับ ถ้าใครชอบรุ่นนี้ก็ สั่งจองได้นะครับ ปกติแล้วเราจะส่งรุ่น 7-9 วันนะครับ แต่ว่า ถ้าใครสนใจชุดนี้แล้วก็สั่งจองมาได้นะครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น 2-3 สัปดาห์เลยนะครับ รุ่นนี้ครับ แข็งแรงทุกตัวครับ เราดูแลให้อย่างดีนะครับ ครับ ไก่ไม่ป่วยนะครับ ถ้าใครเข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กดติดตามทางช่องของเราด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมดูคลิปให้จบนะครับ สำหรับวันนี้ช่องยุทธหนองไผ่ไก่บ้านอุบลสวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ